สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ครับวันนี้ ทีมงาน ก่อสร้างเพิ่นเอารถมาเทถนนเข้าบ้านลูกชายพอดีพี่น้อง ครับบรรยากาศ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ครับ ถนนเข้าบ้านพี่น้อง เพราะว่างานภายในตัวบ้าน เสร็จสิ้นเรียบร้อย เสร็จสิ้นเรียบร้อยส่งมอบงานเรียบร้อยเหลือแต่ถนน มื้อนี้ทีมงานก่อสร้างมาเก็บงาน เทถนนแล้วก็คือแล้วพี่น้องหลังจากนั้นก่อสร้างเพิ่นก็สิได้เก็บ อุปกรณ์แล้วก็ รื้อถอน เพิงพัก ส่งมอบงานก็เป็นการ
ดุนมาคุมงานตอนเช้า
ถือว่าเรียบร้อยไปก็
ดุน
ดีแต่มาเบิ่งให้ นี่ครับถนนเข้าบ้าน เทถนนแล้วก็สิรอประตูพี่น้อง เพราะว่าประตูสั่งเขาเฮ็ดอยู่ มันจะมีช่องน้อยกับช่องใหญ่สองบาน
แตกตายสิอากาศเลียด
อืม มื้อนี้ แดดดีได้มื้อนี้ สงสัยพายุเบิดละมั้งว่านมื้อก่อนตกเบิดมื้อเบิดคืน
เพราะว่าจะเข้ามาอยู่อีกลูกหนึ่งอยู่
อืมนะ เก็บบรรยากาศบรรยากาศไกลๆพี่น้อง นี่ รอบๆบ้านก็เตรียมตกแต่ง
เข้ามาอีกลูกหนึ่งอยู่
ทีมงานมื้อนี้มันลุย
หวานไปซื้อหมูเหรอวะ
เจกับเฮียลุยเอง ที่ย้อนสอนพี่น้องเดี๋ยว มันมืดๆ โอ้ไม่ไม่ใส่หมวกเลยเนาะ ลูกพี่นี่ ไม่ เอาให้เสร็จเลยใช่ไหมวันนี้
กำลังแดดเนาะ แดดดี
กำลังพอดีเลยแต่มันคนมันจะแย่เอาดิแดดนี้
โอ้มหาชัยตกแยะเมื่อคืนนะ
เหรอ
นึกว่าตายแล้วจะเทปูนฝนตกมานี่แห้งก็
<laughs>
มันมันก็ร้องเหมือนกันนะแต่
เออ
แต่มันไม่ตก
อย่าเพิ่งตกขออีกวันเดียวขออย่าเพิ่งตก
อืม ให้เสร็จก่อน
มันทำอะไรไม่ได้ฝนมันตกนี่แหละมันไม่ช้าเลยธรรมดาไม่ได้เทก็ต้องเอาวัน
เออ เออ
ศุกร์วันเสาร์นี่แหละ
อ้าว พี่น้องเทคุมเอง เทคุมเอง วางเหล็กแล้วก็รีบมัดรีบอะไรเพื่อไม่ให้ ไอ้นั่น
เออยาว
รีบมัดรีบเทรีบมัดรีบ
อันนี้ยาว
เรียบให้เสร็จเพราะว่ารถปูนรออยู่
ฉันว่าอกแตกตายแล้ว
มึงยืนเบิ่งอยู่นี่เด้อดิน ยืนเบิ่งอยู่นี่ล่ะเด้อ มึงบ่ได้ไปไสมึงบางครั้งมันมีอิหยังมาคนมาเว้านั่นเว้านี่เฮาสิได้ น้องฟ้าวว่างฟ้าวมัด ทั้งเฒ่าแก่กับผู้รับเหมาพู้นถือบักโจกกวด พื้นที่เตรียมพร้อม คนมัดก็มัดไปเพราะรถปูนจอดรออยู่พี่น้อง
โอ้ยแกทางหัวมันก็ได้อยู่ แกกัน เอาว่าว่าทำตาโตมา ตาโตมา ใส่ ใส่หัวนั่นนะ โยกมา ตาถึงต้องอยู่ที่หัว
อืมผู้รับเหมาจัดการเองพี่น้อง ฝีมือเฮ็ดทุกอย่างเป็นทุกอย่างตั้งแต่ ประปาประเปือต่อเองเบิด ยกเว้นระบบไฟอย่างเดียว อย่างอื่นเราเฮ็ดเองเบิดวางท่อวางระบบประปาต่อน้ำต่อก๊อก งานก่อสร้างนี่ตั้งแต่ ตั้งแต่เทปูน เทตอกเสาขอกเสาเข็มตั้งแต่ไอ้ ตอหม้อให้เลาคุมเองเบิดเฮ็ดเองเบิด ว่ามัน ย่างใส่ลูกน้องอย่างเดียวบ่แม่นเด้อพี่น้องลงมือ ที่ติดกำแพงคนเสียสีฟ้าๆสีน้ำเงินนี่ล่ะคนรับเหมาฝีมือสุดยอด ทางหลังฝีมือเลาเบิด ที่พี่น้องเห็นนะบ่แม่นไม้เด้พี่น้องเหล็กเด้นะเราทาสีเหล็กจนเป็นสีไม้แต่งสีเป็นไม้บ่ธรรมดาเด้ เป็นเหล็กเด้บ่แม่น เฮ็ดเองทุกอย่างพี่น้อง จากเหล็กดำๆกลายเป็นสีไม้ บ่ธรรมดา ก่อนการเก่าไม้เก่าวงกบเก่าประตูนี่โอ้เป๊ะเป๊ะ โอ้กระบอกกระเบื้อง ไอ้งาน ละเอียดละเอียดนี่โอ้แม่นเลาเบิดเก่งเบิดทุกอย่างติดตั้งระบบ ในคอกในครัว ระบบแก๊สระบบหยัง สุดยอดอีหลีพี่น้องเป็นโชคเป็น อ่าจังหวะดีอีหลีที่ได้ใช้เลา แต่มันเห็นเลาตะกี้รู้จักเลาตะกี้เนี่ยโอ้ยจั่งแม่นคักแต่บ้านก็สิบ่มีปัญหา ได้ดังใจต่างหากพี่น้องเห็นหม้องใดบ่ดีแก้ให้ หม้องใดบ่งามเบิ่งให้โอ้ยบ่ต้องมานั่งคุม <coughs> บ้านหลังนี้สร้างมาเกือบปีพี่น้องบ่เคยมีปัญหาเรื่องสร้างจักเม็ดเลย บ่เคยคิดเลยว่า บ่เคยมีปัญหาว่าจุกจิกเบิกเงินขี้เหล้าเมาลูกน้องบ่มาลูกน้องขาดบ่มี <coughs> ทุกอย่าง บ่เคยสร้างปัญหาให้ เราปวดหัวเลย เงินก็เก็บเป็นงวดๆบ่มีมาเบิกจุกจิก ถึงงวดเบิกถึงงวดเบิก งวดสุดท้ายก็เบิกไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องส่งงานแล้ว มอบส่งมอบงานเรียบร้อยพอภายในยังเรียบร้อยเบิดแล้วเหลือแต่มาบิวอย่างเดียว มีบิวก็คือที่ทีมงานหนึ่งส่วนเทถนนก็อีกส่วน <coughs> ส่วนงานต่างหากพี่น้อง ส่วนเกิน ก็ตีราคากันเรียบร้อยเทถนนแล้วก็จ่ายเงินก็คือจบพี่น้อง บ่มีหยัง ที่เฮ็ดต่อไปแล้ว เพราะว่านี่คือสุดท้ายแล้วพี่น้องเอาเฮ็ดถนนเข้าบ้าน ก็คือเรียบร้อย เฮ็ดงานดีเลยพี่น้องเฮ็ดงานบ่เคยมีปัญหา เป็น โชคเป็นโอกาสที่ดี อันแม่นนั่นน่ะก็ถือไปแต่ว่าใหญ่ก็ถือว่าเป็นบุญนั่นล่ะไป อันบุญบ่ดีหรือว่าโชคบ่ดีอีหลีนี่เจอสร้างโอ้ปวดหัวพี่น้องบ้านสร้างบ่แม่นมื้อสองมื้อเนาะ สร้างเป็นปีอะ <coughs> กว่าสิแล้วนี่โอ้เจอคนแต่ละทางแต่ละคนบ่อันนี้บ่มี บ่มีกินเหล้าเมายาบ่มีขาดงานมาเฮ็ดงานแต่เช้าซุมื้อวันอาทิตย์ก็ยังเฮ็ด บ่เคยหยุดพี่น้องเฮ็ดเป็นปีมาบ่เคยหยุดแล้วเฮ็ดงานแต่เช้า เจ็ดโมงเช้าแล้วพาลูกน้องเข้างานแล้ว เฮายังนอนบ่ตื่นเราเฮ็ดงานแล้ว เป็นอยู่แบบนี้มาปีหนึ่งเต็มๆพี่น้องบ่เคยขาดบ่เคยสร้างปัญหาให้เฮาปวดหัวนำเลยแม้แต่นิดเดียว งานการผมงานสร้างผมก็บ่ได้มาขอคุมบ่ได้มาคุมเลยพี่น้องงานก่อสร้าง พอไว้ใจกันเห็นเราเป็นคนดีแล้วก็ฝีมือแล้วก็มีความรับผิดชอบดีนำก็เลยบ่ได้มาเบิ่งเราก็เฮ็ดให้อันไหนบ่ดีเราก็ปรับให้เราเก่งกว่าเฮาอีกเพราะเราเป็นช่างเนาะ เก่งแล้วก็ใช้ความเก่งเป็นประโยชน์นะพี่น้อง ช่างบางคนก็สิเก่งก็สิ เอาเปรียบผู้รับเอาเปรียบเจ้าของบ้านเซฟได้ก็เซฟหม้องใดง่ายก็เฮ็ดไปปิดไปแล้วก็แล้ว เหล็กจักได้ เอ่อมาตรฐานบ่ได้มาตรฐานกูเทปูนทับไปแล้วก็แล้วนะพี่น้องแต่ว่านี่บ่ได้เด้อพี่น้อง เป๊ะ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 ทุกอย่าง <coughs> ทำเจ้าของบ้านเนี่ยดีก็เก่งก็เจ้าของบ้านดีก็เจ้าของบ้านอีกต่างหากเนี่ยลงทุนเฮ็ด พี่น้องปรับเอง ทุกอย่างเลยเฮ็ดงานหนักกว่าลูกน้องอีก บ่ได้ว่าเอ้ยชี้มือซ้ายชี้มือว่าลูกน้อง เฮ็ดเองเลย ปุ่นทั้งเจแล้วก็คุมทั้งพุ่น เจแล้วก็คุมรถปูนทั้งพุ่น เฮ็ดดีคักแฮงพี่น้องจนจนได้นับถือเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ มีหยังก็พึ่งพาอาศัยกัน เราสิเอาหยังผมก็เฮ็ดให้คันผมเฮ็ดได้เนาะเฮ็ดให้ฟรีเลยบ่เก็บเงินพี่น้อง เราสิเฮ็ดเราเฮ็ดพระ ชุดหนึ่งไปถวายวัด เพื่อที่หาเงินบำรุง อ่าวัดนะครับพี่น้องเป็นการ อ่า ไปเฮ็ดบุญ ประปาไปเอาเงินไป บูรณะโบสถ์พี่น้องผมเฮ็ดพระให้เลยเฮ็ดฟรีให้เลยพี่น้อง เพิ่นก็ เอาเงินส่วนที่ผมเฮ็ดพระนี่ล่ะเอาพระที่ผมเฮ็ดนี่ไป ให้ญาติโยมบูชาก็ได้เงินเข้าวัดพี่น้องนี่แหละเป็นการทำบุญร่วมกัน แล้วเป็นคนดีแฮงเลยพี่น้องคนอำเภอ บ้านโฮก จังหวัดลำพูน สุดยอด เกิดมา เห็นคนดีก็หลาย คนบ่ดีก็หลายแต่คนนี่หลายดีคักแฮง ดีจนนับถือเป็นพี่เป็นน้องพี่น้อง แม่นแล้วงานนี่ไปก็คือสิคิดฮอดกันตลอดมีหยังก็คิดถึงกันคือเก่า ไม่ร้อนเหรอเฮียไม่ร้อนเหรอ โอ้โห สุดยอด สุดยอดสุดยอด <laughs> แต่สุดท้ายแล้วจะมาใส่หมวกนี่มันเสียฟอร์มใช่ไหม <laughs> ทำมาเป็นปีแล้วไม่เคยใส่หมวกมาใส่วันนี้วันสุดท้ายนี่เสียฟอร์มเลย นิสัยดีพี่น้องนิสัยเราดีดี อ๋อเสียงดังนี่แต่ว่าเรายาบ่กิน เสียงดังเพื่อให้ลูกน้องได้ยินเวลาทำงานแต่เสียงเบาก็สิสร้างกันบ่รู้เรื่องมันเสียงดังเนาะก่อสร้าง อืม สุดยอดเลยพี่น้อง อืม มื้อนี้ก็คือสิเอาให้แล้วพี่น้องเอาให้แล้วก็ อีกประมาณอีกจักรถหนึ่งก็น่าสิสองรถก็น่าสิแล้วพี่น้อง แล้วแล้วก็สิ รอแห้งรอหยังก็สิเก็บ ข้าวเก็บของ มื้ออื่นบ่เก็บบ่เบิดก็มื้ออื่นก็จะมาเก็บอีกรอบหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศ ที่นี่สมสูงแฮงพี่น้อง กำแพงบ้านผมเกือบ ถึงครึ่งหนึ่งตะกี้บักสูงหนึ่งพี่น้อง ตะกี้ต้องยื้อ ยื้อประมาณสองเมตรกว่าน่ะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เมตรกว่าๆเองมั้งเนี่ย <laughs> สูงแฮง ถนน ดินนี่ดินบ้านหลังนี่สูงสมถมสูงแฮงพี่น้อง อีกสองรถกันอยู่พอแล้วมั้งนะ หรือว่า นี่สอง
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
โอ้ยมันรถคันใหญ่เนาะอันนี้ก็คันเดียวมั้งนี่
เอาเทเทละครึ่ง
อ๋อเหรอ โอ้มันหลายเนาะรถมันหลายเนาะ
หน่อย
รถมันใหญ่เนาะรถคันใหญ่เลยเด่น มันรถน้อย
เอาเทเทละครึ่งถอยออกถอยออก ทางว่าเสมอกันมันก็แห้งทันกัน ถึงว่าเพียงเลย
เฮ็ดเองเลยเด้เราเราบ่ได้สนใจว่าลูกน้อง
ยาแล้ว เนี่ยคือ
เออ
<laughs>
นี่แหละกินกินกินเนื้อควายจนหมดแล้วจิ้มจุจิ้มจุนะ ก็ต้องมาขายต้องมาถือนายเนาะ เอาวางอีกวางอีก วางอีกสองแผงอ่ะวางวางอีกแผงสองแผงอ่ะต่อไปสองแผงเลย
ใช้รถคันเดียวเลยจบเลยใช่ไหม ปรับแล้วล่ะ
ตาแม่นดีอยู่
มาเบิ่งระดับ
น้ำมันไหลเดี๋ยวเวลาฝนตก ตา
ฝีมือดี อืม อืม โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศการเทถนน อ่าเข้าบ้านลูกชายไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ก็ได้อยู่ละดีสี่